พะโลงพะโลง
ครับผม
มาเด้อมาเอาของเจ้าสั่งไว้นี่
โอ้ย
สบู่สมุนไพรยาไพชิงลิงนี่กับยาเซฟันแอตตาแซนนี่
อืมเดี๋ยวครับคุณครูล้างมือก่อน
จ้า
เพื่อความปลอดภัย อืม ผู้ใดมาส่งหน่อยครับคุณครู
บักเบิ้มผู้สาวเจ้าอันตัว
บักเบิ้ม
อืม
เว้ย อีกระเทยสันใหญ่หัน โอ้ยกลับตะโดนและบ่นี่
ไปวังยานี่เด้สงสัยเสียของไปส่งต่อมั้ง
อืม คันมีของผมมาส่งอีกอะคุณครูรับไว้ให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อ
ได้จ้ะได้ได้
ครับผมอ่ะขอบคุณคุณครูหลายๆครับ
จ้า
ครับผม แอตตาแซนกับชิงหลิง อ้าวไปยังบักแซม
ส่งการบ้านครับ
เฮ็ดได้บ่ล่ะ
เฮ็ดได้อยู่ครับ
แม่นบ่เนาะบักนี่เนาะ
ครูครับส่งการบ้านครับ
ครับ เฮ็ดครบเบิดเนาะ
ครับ
อืม ครบเบิดจังใด ขอนี้คือบ่เฮ็ดสั่นจงไว้หยัง
ผมบ่ค่อยมั่นใจครับ
อืม บ่มั่นใจ
ครับ
เออมาเดี๋ยวครูสิบอก โจทย์นั่นเขาถามว่าใครคือผู้นำครอบครัว กอไก่พ่อ
ครับ
ขอไข่แม่
ครับ
คอควายปู
ครับ
งองูย่า
ครับ
แชมสิตอบข้อใด
คันให้ผมตอบผมก็สิตอบขอไข่แล้วครับ
อืม ขอไข่นี่แม่เด้
ครับ
มั่นใจหรอบอก
มั่นใจครับ
อืม เป็นหยังคือสิตอบขอไข่
เพราะว่าแม่เป็นผู้นำครับ
นำจังใด
ยามพ่อไปกินเหล้าแม่ก็ไปนำครับ
เอ้ย
ยามพ่อไปตีไก่แม่ก็เป็นคนไปนำครับ
เอ้ย อืม
ยามซักผ้าล้างถ้วยถูเรือนแม่ก็เป็นคนสั่งให้พ่อเฮ็ดครับ
นั่นแหล้วเว้ย ผู้นำ
ครับ
อืม สิตอบแม่นี่บอก
ครับ ขอไข่
โอ้ เอาตอบก็ตอบแม่ก็แม่ เอาไว้นี่ละเดี๋ยวครูสิตรวจให้เด้อ
ครับ
ให้หมู่มาส่งครบก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
ไป โอ้ย ใครคือผู้นำครอบครัว ตอบแม่ อืม มันบอกม่านก็มีเหตุผลของมันตัวละเนาะ